น้ำเงินเหลืองเกรียงไกรดังไฟฝัน สถาบันเรื่องชื่อลือกระเดื่อง เรียนก็ดีกีฬาเด่นรู้ของเมือง
เทิดเหนือเกล้ามาอยู่ที่สตรีศึกษา ทูลเกษาปราดเปรื่องเรื่องบริหาร สุดีงามนามกระเดื่องเรื่องผลงาน จารีสารความดีที่ครองคน สตรีศึกษายินดีที่ท่านมา นำนาวาสอสอก่อเกิดผล ให้ก้าวหน้าก้าวไกลสู่ใจชน ท่านมากร้นผลงานสารความดี จากแดนดินถิ่นเทาทองผองพี่น้อง จากโพนทองพัดวิทย์ด้วยศักดิ์ศรี ด้วยผลงานใช่โชคช่วยด้วยความดี สู่สตรีศึกษาน่าชื่นชม สู่น้ำเงินเหลืองเรืองรองของร้อยเอ็ด ท่านคือเพชรเม็ดงามดีที่เหมาะสม มาสร้างเสริมนนทรีใหญ่ให้รื่นรม ให้เกลียวกลมปรองดองรักสามัคคี จากวันนี้ตลอดไปใจประสาน จะร่วมงานท่านเทิดทูนภูลสุขศรี วิชาการงานก้าวไกลใจเปรมปรี ให้สตรีศึกษาก้าวหน้าไกล โรงเรียนสตรีศึกษาขอต้อนรับท่านผู้อำนวยการเทิดทูน สุจารี ด้วยความยินดียิ่ง